สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพร จิตต์มิตรภาพนะครับที่ผ่านมานะครับ ผมก็เป็นรองอธิการบดีวิจัยของคณะแพทยศาสตร์จุฬาก็ได้โอกาสนะครับ มาทำหน้าที่เป็นเลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ สภาวิจัยแห่งชาตินะครับ หลังจากที่ผมมาทำหน้าที่เป็นเลขาธิการวช.เนี่ยได้ระยะหนึ่ง ก็ขยับมาสานต่อนะครับ งานในเชิงนโยบาย ว่าเราจะพัฒนางานวิจัยของไทยเรานะครับ เพื่อพัฒนาสุขภาพ เพื่อพัฒนาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วก็ระบบการให้บริการทางการแพทย์นะครับ การวิจัยแบบนี้จริงๆนะก็มีหลักสำคัญว่า เราจะทำงาน ต่อยอดงานที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยได้ยังไงนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงการวิจัยถ้าเป็นเรื่องของการ พัฒนาความรู้ในเรื่องโรค การพัฒนายาใหม่เครื่องมือใหม่นั้นเนี่ยก็ต้องมีการวิจัยในสัตว์ทดลอง ผมก็ผลักดันให้เกิดเรียกว่าพระราชบัญญัติหรือว่าหลักมาตรฐานในการวิจัยโดยใช้สัตว์ทดลอง ซึ่งก็ออกมาเป็นกฎหมายเรียบร้อย นะครับ แต่มาพัฒนาตอนท้ายคือว่าการวิจัยในคนซึ่งต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าเป็น ความสามารถในการวิจัยทางคลินิก รวมทั้งนะครับการวางระบบระเบียบการวิจัยในด้านนี้ของเราเนี่ย นะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล รวมถึงสิ่งที่ผมเรียกว่า Ecosystem หรือสิ่งแวดล้อมนะครับพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพัฒนา การ สนับสนุนการวิจัยนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการ สนับสนุนเป็นโครงการวิจัยแล้วเนี่ยนะครับวช.ยังต้อง เรียกว่าทำระบบพัฒนาเช่นเรื่องของการพัฒนา เรื่องของมาตรฐานการวิจัยในคน พัฒนาเรื่องของมาตรฐานการวิจัยในคลินิกนั้นเนี่ย จะทำยังไงให้ขยายผลและกระจายไปทั่วประเทศไทยทั่วทุกภูมิภาค อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นและดำเนินการนะครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือพวกเราก็เหมือนกันอยู่ต่างสถาบันนะ ไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกัน งานวิจัยทางคลินิกหลายอันเนี่ยจำเป็นต้องทำแบบสหสถาบัน หรือมีสายสถาบันเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นก็ได้มีโอกาสทำเรื่องการปฏิรูปนะครับ เรื่องของระบบวิจัยสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เกิดกระบวนการในการปฏิรูปเกิดพระราชบัญญัติขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีเรียกว่ามีกองทุนส่งเสริม หรือพัฒนาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมขึ้นมานะครับทำระบบให้มีการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชนมากขึ้น ทำระบบให้มีการทำงานร่วมกันระหว่าง นักวิจัยนักวิชาการต่างสถาบันเพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีการเรียกว่าสามารถจะร่วมลงทุนหรือให้สนับสนุนภาคเอกชนในการ ทำวิจัยประเภทนี้เพื่อลดความเสี่ยงเขาได้ การพิจารณาโครงการ ร่วมแบบนี้ระหว่างสถาบันก็ลดเรียกว่าลดขั้นตอนให้ทำงานง่ายขึ้น และก็อยากจะเน้นย้ำครับว่าความร่วมมือของทุกฝ่าย มีความสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือของ นักวิจัย ในเชิงพื้นฐาน ส่งต่อมายังผู้ที่ทำงานวิจัยในสัตว์ทดลอง ส่งต่อมายังผู้วิจัยในคนนะครับ แล้วก็ในหลากหลายสถาบันที่ต้องทำงานร่วมกันครับ สำหรับการวิจัยเพื่อพัฒนาด้านสุขภาพ หรือแม้กระทั่งเครื่องมือผลิตภัณฑ์ ของโลกในขณะนี้ ต้องบอกว่าใช้ความรู้หรือเทคโนโลยีเนี่ย ค่อนข้างใหม่นะฮะต้องเรียนนั้น ซึ่งยากที่ เรียกว่านักวิจัยรุ่นเก่าๆจะตามได้ทันต้องเรียนนั้น สำหรับนักวิจัยรุ่นใหม่ผมจึงเรียนว่าเราอยากเห็นความร่วมมือของท่านแบบรวมกลุ่มตั้งแต่ต้น นะครับด้วยเหตุนี้ครับจึงได้วาง strategy ของกลยุทธ์ของการ ร่วมมือกันระหว่างกลุ่มวิจัย ขณะเดียวกันเราไม่ทิ้งผู้อาวุโสต้องบอกผู้อาวุโสนะครับเพราะได้มีประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มาแต่เขาท่านคงไม่ได้ลงไปลึกในเชิงของความรู้เทคโนโลยีนะ แต่ท่านจะได้ไปใช้ประสบการณ์ท่านในการ แก้ปัญหาให้คำแนะนำเพื่อให้งานเนี่ยมันไปถึงปลายทางได้สำหรับน้องๆรุ่นใหม่ครับ อยากให้ยึดหลักนะครับว่าทำงานด้วยกัน sharing ผลประโยชน์ด้วยกันรวมถึง การ sharing เรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้และอุปกรณ์นะ ก็เราหวังอย่างยิ่งครับว่า ถ้าท่านร่วมมือกันนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ขณะเดียวกันหากยังมีข้อที่ติดขัดอะไร ผมเองก็เชื่อว่ากสวนะครับวชนะครับรวมทั้งสวรสและจริงๆแล้ว หน่วยงานกลาง เช่น MedResNet เองก็จะมีส่วนที่จะช่วย ท่านในการแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาระบบนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปครับ